หากคุณชอบการ์ตูน เกมน่ารัก เกมมือถือ เกมมันๆ หรือเกมหลอนๆ ติดตามที่ช่อง DevilMeiji สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ค่ะนะคะ วันนี้อยู่กันในเกม Mini World อีกเช่นเคยนะคะ มาครั้งนี้นะคะ เมย์ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ เมย์ก็อยู่กับน้องโดนัทค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะโดนัทค่ะ
และวันนี้พวกเรามาทำอะไรกัน
วันนี้พวกเราก็จะมาทำ skin มินิเวิลด์โดยที่ไม่ต้องปริ้นกันค่ะ
ว้าวว้าวว้าวซึ่งสกรีนนี้นะคะ ก็จะไม่เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีหน้าของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ไปอยู่ข้างในเกมนะคะ ซึ่งวิธีทำนี้จะเป็นยังไงนั้น งั้นไปดูพวกเราทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลย ไปเลย
ขั้นตอนแรกนะคะในการทำสกรีนนะคะ นี่เลยพวกเราจะต้องถ่ายรูปกันก่อนค่ะ ถ่ายรูปให้สวยที่สุดนะคะ ก่อนที่เรานี่จะเอาเข้าไปในคอมนะคะนี้
มาแล้ว
เห็นน้องๆหลายๆคนนะคะ ถามกันเข้ามานะคะว่าเออพวกเราเนี่ยใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรกันนะคะ
ของหนูเนี่ยจะใช้เป็น Honor เท็น Lite นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าล้าน มี สอง กล้องนะคะ เป็นกล้องหน้าชัดหลังเบลอก็คือหลังละลายนั่นเอง ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็คือแบบ ยี่สิบ กว่าล้านเลยทีเดียวนะคะ
โอ้
แบบว่าแบบเอาให้แบบเซลฟี่ตายกันไปข้างเลย
โห
ราคาก็ไม่ได้สูงมาก แล้วก็สเปคแรงด้วย
ส่วนของเมย์นะคะก็ใช้โทรศัพท์นี่ค่ะ Samsung Note เก้า นะคะ สเปคก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็ราคานี่แพงหูฉี่เลยนะคะ แต่น้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่มีงบหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไปลองใช้ของน้องโดนัทก็ได้นะคะอันนี้เมย์ก็ทำสกรีนของน้องโดนัทเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปสกรีนของน้องโดนัทที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เข้าไปในเกมค่ะ นี่ตอนนี้ก็กำลังบันทึกภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คะแนนออกมาได้เท่าไหร่ แปดจุดเจ็ด คะแนนค่ะ เราจะสามารถถ่ายรูปนะคะ ออกมาหน้าตาตลกหรือว่าจะสวยหล่อยังไงก็ได้นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็มาลองแสดงท่าทางของตัวละครกันบ้างดีกว่า เป็นไง มีนั่งค่ะ ท่านั่งเป็นไงสะดือจูนใช่ไหมอันนี้ก็นอนนะคะ แล้วก็ท่าเต้นค่ะ โอ้โห โยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายนะคะ พุงโยกย้าย อื้อหือ ใส่พุงไปเยอะๆ ไขมันจะได้กระจายและสกรีนตัวละครนี่นะคะ ก็สามารถที่จะตกแต่งเพิ่มได้ค่ะ จะใส่วิกทรงผมอะไรก็ได้นะคะ หรือเสื้อผ้าตกแต่งให้ดูสวยงามก็ได้ค่ะ ไหนๆน้องโดนัทก็มีพุงแล้วนะคะ ลองใส่ห่วงยางให้ดูสินี่ มีทั้งพุงแล้วก็มีห่วงยาง โอ้โห ไปว่ายน้ำยังไงก็ไม่มีวันจมนะคะ น้องโดนัท น่ารักสุดๆเลยกับทรงผมเซเลอร์มูนนะคะ เป็นไง เดี๋ยวเมย์นะคะก็มาดูของเมย์กันบ้างดีกว่า รู้สึกว่าสกรีนของเมย์นี่นะคะ เสร็จแล้วด้วย เราก็เริ่มถ่ายรูปเลยค่ะ มานี่ โอ้ สะดือจูนเหมือนน้องโดนัทเลย เรามีคาดผมนะคะ น้องโดนัทจะมีกิฟสีแดง เป็นไงใส่เสื้อสีเหลือง เอวลอยด้วย โอ้โห เก้าจุดห้า เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาลองแสดงท่าทางของสกรีนตัวละครเมย์กันบ้างดีกว่านะคะ นี่เอวลอยแบบนี้ นี่กินอิ่มเสร็จเราก็จะต้องเดินซะหน่อย เป็นไง โอ้ยเมื่อยจังเลยขอนั่งหน่อย โอ้ยอยากจะเต้นรำจริงๆเลย ลดความอ้วนให้กับพุง เอ้ยโมโหแล้วนะทำไมจะต้องให้ฉันลดความอ้วนบ่อยๆด้วยเนี่ย ชัยโยโหฮิวมีขนมให้กินไหมคะ เดี๋ยวเมย์นะคะจะลองแต่งตัวให้กับสกรีนเมย์บ้างกันดีกว่านะ นี่ห่วงยางใส่เอาไว้ไม่ให้จมน้ำนะ นี่มีพุงก็ต้องมีห่วงยาง เดี๋ยวเมย์นะคะจะลองใช้สกรีนตัวละครของเมย์เนี่ยนะคะ ไปลองเล่นกันบ้างดีกว่าค่ะ เมย์มีด่านดีๆนะคะ ที่จะมาแนะนำด้วย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ใน map เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิคะสกรีนของเมย์ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็มาดูใน map นี้ดีกว่านะคะ ว่าเล่นยังไงกันบ้างนะคะ เอ๊ะเราจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ โอ้โห มีห้องให้เราออกไปด้วยเหรอ ไหนดูสิ มีคู่มืออะไรที่จะบอกว่าเล่นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีประตู เราจะเลือกทางไหนดี มีประตูซ้ายขวากลาง อืม เลือกไม่ถูกเลย งั้นขอเลือกนี่ละกัน ห้องซ้ายสุดนะคะ เข้าไปเลย ชเวบเหมือนมีคนอยู่ด้วย หวัดดีจ้า ดูอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ อ๋อ ฉันกำลังเลือกชุดเกราะอยู่นะ เธอก็ต้องเลือกเหมือนกันนะ เพราะว่าเธอนี่จะต้องไปเจอกับ monster ต่างๆนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ดูวิธีการเล่นหน่อยนะคะ และ map นี้นะคะก็จะเป็น map อาร์ พี จี นะคะ ก็จะมีอาชีพให้เราเลือกด้วยนะคะ ก็จะมีอาชีพแท้ง นักธนู นักเวทนะคะ แล้วก็ ranger นะคะ อันนี้เขาก็จะให้เรานี่ทำงานกันเป็นทีมกับเพื่อนของเราด้วยนะคะ เพื่อออกไปจากที่นี่แล้วก็ไปหาขุมทรัพย์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็นี่เลยเลือกเสื้อผ้านะคะ อันนี้น่าจะเป็นคาถาป่ะ โอ้โห เป็นขนนก อ๋อ เลือกเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเวทนะคะ นี่มีชุดเกราะด้วย เป็นชุดเกราะไดมอนด์นะคะ โอเค ใส่หมวกนี่ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อนะคะ นี่เตรียมของกินไปด้วย นี่น่าจะเป็นของกินเอาไว้เพิ่มเลือดเพิ่มพลังนะคะในการต่อสู้กับ monster ต่างๆนะคะ นี่เมย์ก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ โอ้โห กระทะใหญ่มาก อืออันนี้แบบว่าเป็นกระทะเวทมนต์นะคะ ไม่รู้ว่าจะใหญ่ไปไหนเนี่ย โอเค อันนี้จะไปยังไงอะจะไปทางไหนอะอ๋อ ตรงนี้มีคันโยกค่ะ ขอกดคันโยกสิอะโชนี่ อันนี้มันจะต้องไขปริศนาไปเรื่อยๆ ไปพร้อมกับเพื่อนๆนะคะ รู้สึกว่าเพื่อนๆนี่ไปไกลแล้วนะคะ โชะเชะนี่ตีคันโยก โอ้มีรูให้เรากระโดดลงไปเหรอชวบโอ้โหดีไม่กระโดดลงมาคอหักตายนะคะ โอเค มีทางไหนที่เราไปอีก เอ๊ะน่าจะมีทางให้เราไปนะ น่าจะเป็นตรงนี้น่าจะมีรูนะคะ ใช่ปะโอเค ขอดูหน่อยสิ นั่นมีรูจริงด้วยชวบโอ้โหหวัดดีจ้าหวัดดีอุ้ยพวก monster เต็มไปหมดเลย ไหนไหนไหน เนี่ยตามฉันมาดิ โอ้โห ฉันถูกตี โอ้ย ช่วยฉันหน่อยดิ ช่วยฉันหน่อย เอาล่ะ เราก็ต้องช่วยเพื่อนนะ เอาแล้วกระถางใช้ยังไงล่ะเนี่ย เอาไว้ทุบหัวเหรอ หรือว่าจะยิง monster มันยิงยังไงเนี่ย อ๋อ มันมี delay ด้วยนะคะ อันนี้มี cooldown ด้วย ทุกครั้งที่เราใช้นะคะคาถาเอาละทีนี้ขอเสกเจ้า monster ให้กลายเป็นกบโชว์เข้าไป เอาเสกไม่เป็น โอ้ยงั้นเอาไว้ตีหัวละกัน โชว์เห็นไหมมันเด้งได้ด้วย โอ้เฮ้ย นั่นมันเป็นคาถาเวทมนต์ทำไม เอาไปทุบหัวอย่างนั้นล่ะเสียของหมดเลย เฮ้ย ขึ้นมาขึ้นมาตามมาแล้ว โอ้ยตามมาแล้วฉันเพ่นไปก่อนละกัน โอ้โหฉันถูกลุม เฮ้ย มาช่วยฉันก่อน เฮ้ย เข้ามาทางนี้เพื่อน เข้ามาทางนี้เพื่อน โอ้โห รู้สึกว่า monster นี่นะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เฮ้ยทำยังไงดีอะ monster เนี่ย มันปิดทางไม่ให้เราออกไปอะงั้นเราก็ต้องสู้ โอ้โห อ้าวเราถูกทุบตาย โอเค เราก็ต้องแบบว่าเกิดมาใหม่ เฮ้ย เอาปืนมาจากไหนอะฉันเอาปืนมาจากห้องเนี้ยโอ้ย เราต้องการปืนนะคะ เอาล่ะ อันนี้น่าจะเป็นอาชีพอะไรอะอ๋อ น่าจะเป็นสายแทงนะคะ โอ้ นี่ไง นี่ไง มีปืนนะคะ โอ้โห งั้นขอปืนกลละกัน รู้สึกว่ากระทานี่ เอาไว้ทุบหัวอย่างเดียวใช้ไม่เป็นนะคะ ขอปืนดีกว่าค่ะ ปืนกลขยันซอยดีนะคะ นี่เราก็มีปืนหลายแบบเลยนะ มีดาบด้วย นี่ อันนี้ โอ้โห เอ้า ใครฆ่าฉันน่ะ โอ้โห อยู่ดีๆ ก็มีเด็กเกรียนนะ มาฆ่าเมย์เฉยเลย โอเค งั้นเราก็เตรียมปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปสู้พวก monster เลยดีกว่านะคะ นี่ โอเค งั้นเราก็ไปเลยดีกว่า เฮ้ย เอ็งยิงฉันหรอเปล่า ฉันไม่ได้ยิง โอ้โห ฉันขอโทษ ฉันแค่ลงปืน อือหือ โอ้ อันนี้ห้ามยิงเพื่อนกันเองนะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็จะตายเช่นกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปสู้ต่อกันเลยดีกว่า ส่วนอาหารพวกนี้ก็เอาไว้เติมเลือดนะคะ อันนี้ไม่ขอปืนกล ไปอีกกระบอกหนึ่งด้วยดีกว่า นี่ เพราะว่าปืนกลหนักนี่พูดเลยว่า เปลี่ยนกระสุนช้ามากค่ะ อันนี้ อ่ะ อันนี้มีแล้ว นั้นเราก็ไปเลยดีกว่านะคะ เพื่อนเรานี่ไปไกลต่อไหนต่อไหนแล้วนะคะนี้ เอาละเตรียมพร้อม ชักกระสุน เอาละไปทางนี้อืดแชวดนี่ มุดเข้ารูกระโดดเลือดลด ไม่มีบันไดให้ลงเลยเนี่ย ลงดีๆไม่ได้ ต้องกระโดดลงมาให้เลือดลดเออ ขอกินอาหารก่อนแชวดอืดเฮ้ย พวกเพื่อนๆก็ไปไกลแล้ว เอ็งเตรียมตัวแล้วยังมีปืนหรือยัง มีแล้วจ้า งั้นตามฉันมา จีเตี้ยทานลุยเอง โอ้โห เฮ้ย มัน มันบุกว่ะ มันบุก ถอยก่อน ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน อือหือ พวก monster เยอะมากเลยนะคะนี้ โอ้ย ฉันเกือบตายดีนะ ฉันตัวเตี้ย monster ไม่ค่อยเห็น โอ้โห พวกเราลุย จีเตี้ยขอไปเจียด ตีนของ monster ก่อนนะครับ โอ้โห เปิดประตูแล้ว เปิดประตูแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าพอเราเปิดประตูนะคะ เราก็เจอพวก monster ใหญ่เลย เราก็ยิงเลยค่ะ อันนี้ อันนี้เราก็จะต้องฝ่าดงพวก monster ต่างๆนะคะ เข้าไปนะคะ และหาทางออกไปจากที่นี่ค่ะ โอ้ยมันลงช้าทำไงได้ฉันกลัวฉันติดไฟอ่ะ ฉันกำลังไหม้เกรียม นี่พวกเราประตูเปิดแล้ว ตรงนี้มีหีบด้วยนะคะ นี่รู้สึกว่ามีแต่ธนู ธนูรู้สึกว่าจะยิงช้านะคะ เราไม่เอาไปค่ะ เราต้องการปืนกล โอ้โหดูดิมันดักรอเรานะคะ จะฆ่าเราไปไม่หมดเลยค่ะพวก monster โอ้โหมีการสู้ด้วยค่ะ มันยิงอะไรมา ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้เราขอยิง โอ้โหรู้สึกว่าตัวติดไฟติดไฟ เฮ้ยก้นแกดำแล้วว่ะ ช่วยกันยิง ช่วยกันยิง ปืนนี้ทำไมมันเจ๋งจัง นี่เมื่อกี้นี้ปืนนี้มันแบบยิงทีเดียวแบบ โอ้โห กระจุยเลยนะนั่นน่ะ อืม ของฉันมันแรงอ่ะ เอางั้นเราลุยเลย นี่พวก monster นะคะ ก็จะพยายามขวางประตูเอาไว้นะ ไม่ให้เราไปนี่เรายิงเลย โอ้โห ยิงมันเลยพวกเรา นี่เราก็เก็บดาวด้วยนะคะนี่ ไอ้ย่า โอ้โห เฮ้ย นั่น monster เหรอนั่นน่ะ เต็มทำเลยแล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง ดูดิ มันเอาสากกระเบือมาทุบหัวฉันด้วย หนีสิเพื่อนหนี โอ้โห มันมานะ โอ้โห อุ้ยมี ควายป่ามาไล่ควิด เอาสากกระเบือไล่ตีด้วย มัน ไม่ใช่ควายป่ามันคือหมูต่างหากเล่า ระดมยิงโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหมันยิงใหญ่เลยอะมันติดไฟนะคะพอยิงทีนี้เราติดไฟเลยนะเราต้องคอยหลบนะคะโอ้โหอันนี้เมย์ก็จะต้องกินอาหารนะคะเพื่อเพิ่มพลังและก็เพิ่มเลือดค่ะงามงามงามอ่าเตรียมตัวรุย ฉันไปก่อนนะฉันจะลุยก่อนละเพื่อนโอ้โหเพื่อนฝ่าดง เท้าของ monster ไปแล้วนะฮะ นี่ขอขึ้นลิฟต์ก่อนชวบนี่โอ้โห map นี้มีลิฟต์ให้เราขึ้นด้วยนะคะนี่ไม่รู้ว่าเราก็จะเจออะไรต่อนะคะข้างหน้า มาถึงก็เจอ monster เลยโอ้ยมาถึงมันโจมตีเลยค่ะเอาละไม่ยิงเลยระเบิดไฟเป็นไงกระจุยกระจายไม่ไหมไม่โดนอย่าเพิ่งจำฉันอย่าเพิ่งกระทืบฉันโอ้โหกระทืบฉันใช่ไหมกระทืบฉันใช่ไหมเจ้าพวก monster ไม่แน่ ปิ้วโชว์เข้าไปเป็นไงอือเป็นไงไม่ตายเลย เฮ้ยทำไมปืนนี้ดูเหมือนจะแรงแต่ไม่ตายเลยก็ยิงไม่โดนเองนี่นามาให้ฉันยิงตับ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 อุ้ยเรื่องอะไรจะให้แกยิงกระตับล่ะโอ้โหถือมีดสั้นขยันซอยด้วยเหรอแก อืมเราจะตายที่นี่ จริงๆเหรอเนี่ย เพื่อนเราหายไปไหนหมดฉันอยู่นี่ ขึ้นมาตรงนี้เพื่อนอยู่ที่สูงแล้วจะปลอดภัย โอ้โห monster นี่แบบว่าพยายามลุมมากินตับเรานะคะโอ้ยช่วยฉันด้วยขึ้นมาตรงนี้เพื่อนขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้จะปลอดภัยอยู่ที่สูงปลอดภัยชัวร์นี่พวก monster ขึ้นมาไม่ได้แต่เราจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่แล้วตรงไหนล่ะไม่รู้ตอนนี้พูดไม่ได้ถูกลุมกระทืบอยู่เฟ้ย โอ้โหกระจุยกระจายแล้วเราก็ช่วยเพื่อนนะ มาทางนี้ตามมาตามมาเอาเราก็ตามไปนะตามไปนี่ตรงนี้มีสวิตช์เอามีสวิตช์โชว์เข้าไปโอ้โห มันตามมาใหญ่เลยทำไงดีต้องปิดสวิตช์เอาแล้วปิดสวิตช์แล้วเพื่อนก็มาไม่ได้นะสิเฮ้ยช่วยฉันด้วยขึ้นมาเร็วเข้าอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปทางนี้ต่อโอ้โหต้องไปทางนี้ต่อมาถึงเราก็เจอ monster เลยเฮ้ยโอ้ยขอขึ้นอยู่ข้างบนก่อนละกันเพื่อความปลอดภัยเพื่อชีวิตตัวเองโอ้ยแล้วขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้เพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนถูกลุมแล้วเหรอเอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีกอลัมน์ด้วยนะคะมันพยายามขึ้นมาเอามือมาทุบหัวเมย์นะคะ อ้าวเพื่อนเรา ได้จมฝ่าเท้าของกอลัมน์ไปเรียบร้อยแล้วเออมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอุ้ยมันทุบมันทุบมันทุบไม่แน่ ฟิวไปเลยเป็นไงกระเด็นกระเด็นมันไม่ตายมันไม่ตายมันถึกอึดโคตรดีตายซะเจอปืนกลขยันซอยฟิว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 โอ้โหมันมากค่ะปืนนี้ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเจ้า monster เอาละเพื่อนเรา เพื่อนเราไปไหนหมดทำไงดีเหลือแต่เรา เฮ้ยแล้วเราจะต้องไปทางไหนอะอ่าอันนี้เราต้องหาทางที่จะไปต่อนะคะไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนนะคะนี่ ฟิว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 โอ้โหปืนนี้ยิงมันมากเฮ้ยตามฉันมา แล้วเราจะต้องไปทางไหนเหรอนี่ต้องไปทางนี้นะ นั่นใช่เหรอเธอ ขึ้นไปข้างบนมันขึ้นไปแล้วมันไม่มีทางออกนะแล้วต้องออกทางไหนต้องหาไงล่ะอันนี้เมย์ก็พยายามหานะคะมีไหมตรงนี้ไม่มีค่ะ ต้องไปตรงไหนอะฟิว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 โอ้ตรงนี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 ้มีรูอ๋อตรงนี้เหรอโอ้โห ถือกีโต้มาเลยเฮ้ยเฮ้ยระวังกีโต้ฟันหัวนะเพื่อนนะโอ้โห ถอยมาก่อนถอยมาก่อนมันเยอะมันเยอะโอ้โห มันปล่อย skill ด้วยอ่ะอ้าวเราก็ยิงเราก็หลบนะฮะยิงหลบเลยเฮ้ยทำไงดีอ่ะงั้นเราก็ต้องฝ่าดงเท้าของพวก monster ไปแหละตามฉันมา โอ้ยหนีก่อนเพื่อนมันตามฉันอ่ะโอ้ยอยู่เฉยๆเพื่อนเอ้า แกยิงตูดฉันทำไมดูดิตูดฉันไม่เกรียมหมดแล้วโทษทีเพื่อนปืนมันแรงไปหน่อยพวกเราลุย ไปเลยค่ะ ลุยโอ้ ขอถอยตั้งหลักก่อนมันมาเยอะมันมาเยอะถอยไปเพื่อน เข้าใจแล้วอุ้ยมันมีหอกด้วยอย่าโดนไม่งั้นเลือดลดโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำแกโดนซะแล้วอุ้ยทำไงดีก็สู้มันสิครับเฮ้ยสู้หน่อยสู้หน่อยยิงมันยิงมันมันเอากีโต้ฟันหัวน่ะก็สู้มันแน่โอ้โหฝ่าดงไปเลย จะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้ my god ทำไงดีโอ้ยตายแน่ตายแน่ขอกินอาหารก่อนอย่าพึ่งใจเย็นๆอย่าพึ่งเลยลุมอย่าพึ่งลุมโอ้ยอย่าพึ่งมากินตับฉันเออเยอะมากเลยนะคะตรงนี้โอ้ยแล้วเมย์จะผ่านไปได้ยังไงเนี่ยรู้สึกจะเป็นพวก monster จาก พวกนรกอะไรประมาณนี้นะอืมเอาละทีนี้ต้องกินกระสุนไปหน่อยนี่ปืนกลขยำซอยแจกกระสุนแบบรวดรัวเลยพวก monster นี่ปิ้ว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 โอ้โหอันนี้เมย์ก็กินขนมปังนะคะเพิ่มพลังนะคะกับตัวเองนะคะโอเคตอนนี้เราก็เพิ่มพลังเรียบร้อยแล้วขอเพิ่มพลังอีกหน่อยนึงนี่เดี๋ยวเราจะฝ่าดงพวก monster นรกนี่นะคะเอาล่ะเราจะต้องไปทางนั้นนะคะอุ้ยมันเยอะเหลือเกิน วิ่งแล้วนะจะวิ่งแบบพี่ตูนนี่เอานี่ไปกินก่อน <laughs> นี่แน่อย่าเข้ามานี่จะเข้ามาเหรอจะเอากีโต้มาฟันฉันเหรอไม่แน่ เอาละนะจะวิ่งแล้วโอ้โหเพื่อนเราเฮ้ยไปนู่นแล้วเอ้ยตามมาเร็วๆเข้าโอ้โห จะไปยังไงล่ะเนี่ยขอกินก่อนละกันเอาล่ะวิ่งแบบพี่ตูนนี่เอ้ยมันยังดักอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ เออนี่แน่วิ่งเลยโอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ my god โอ้ยโดนแน่จะตายแน่ตายแน่ อืดโอ้โห โอ้โหเพื่อนเราไปไกลเลยนะคะตรงนี้เอ้ยฉันกำลังยิง อยู่อุ้ยตรงนั้นมีประตู ตรงนั้นมีประตู เดี๋ยวเข้าประตู เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาไม่เลือดลดเออตายแน่จะตายแน่ตายแน่โอ้ my god เออเรียบร้อย โอเค รู้สึกว่าแบบนี้นะคะ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไว้ชวนน้องๆนะคะ มาช่วยกันไขปริศนาหาทางออกจากที่นี่ เออรู้สึกว่าเขานี่นะคะได้จัดกิจกรรมนะคะ แจกมือถือรุ่นนี้ด้วยนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจเดี๋ยวพี่จะแปะรายละเอียดเอาไว้ที่ใต้คลิปให้ละกันนะคะ โอเคค่ะ น้องๆคนไหนนะคะ อยากให้พี่นี่นะคะทำสกรีนอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกละกันนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ